สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
จังหวัดแพร่ เชิญเที่ยวงานประเพณี ตากธัมม์ ตานข้าวใหม่ หิงไฟพระเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยกระดับมรดกธรรมสู่เวทีโลก สร้างมูลค่าเศรษฐกิจวัฒนธรรม นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวการจัดงานประเพณี ตากธัมม์ ตานข้าวใหม่ หิงไฟพระเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และกิจกรรมยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ภายใต้แนวคิด มรดกธรรม ความทรงจำแห่งโลก Documentary Memorial of the World ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ยกระดับทุนทางวัฒนธรรม สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ส่งเสริมเครือข่ายด้านวัฒนธรรม ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างเมืองแพร่ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน สร้างการรับรู้ให้เยาวชน และประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของคัมภีร์ใบลาน และมรดกความทรงจำแห่งโลก ซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และประเพณีท้องถิ่น ประเพณีตากธัมม์เป็นประเพณีโบราณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีอายุกว่า สองร้อย ปี พบได้เพียงแห่งเดียวในจังหวัดแพร่ โดยเฉพาะที่วัดสูงเม่น มีคุณค่าอย่างยิ่งทั้งในมิติทางศาสนา ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมล้านนา เป็นประเพณีที่มุ่งปลูกฝังหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ผ่านพิธีกรรมและการดูแลรักษาคัมภีร์ใบลาน ให้คงอยู่เป็นมรดกทางภูมิปัญญา จังหวัดแพร่ได้ฟื้นฟูและสืบสานประเพณีตากธัมม์อย่างต่อเนื่อง จนได้รับการยกระดับเป็นประเพณีระดับจังหวัด และเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดสูงเม่น ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นเอกสารมรดกความทรงจำแห่งโลก Documentary Memorial of the World ในฐานะคัมภีร์ใบลานโบราณที่ทรงคุณค่า ส่งผลให้จังหวัดแพร่ เดินหน้าพัฒนากิจกรรมทางวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน และผลักดันพลังวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ ของจังหวัดแพร่สู่สากล ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย อาทิ กิจกรรมหอธรรมโลก ถ่ายทอดเรื่องราวคัมภีร์ใบลานในรูปแบบสื่อร่วมสมัย ขบวนแห่มรดกธรรม ความทรงจำแห่งโลก และพิธีเปิดงานประเพณีตากธัมม์ ตานข้าวใหม่ หิงไฟพระเจ้า การประกวดศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น การแข่งขันวงดนตรีล้านนาประยุกต์ การออกแบบการ์ดอวยพรอักษรธรรมล้านนา การสาธิตมรดกภูมิปัญญา เวิร์กช็อปทางวัฒนธรรม ตลาดวัฒนธรรม กาดมั่ว ครัวเมืองธรรม การเสวนา มรดกธรรม ความทรงจำแห่งโลก การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงแสงสีเสียง ตามรอยคัมภีร์ครูบามหาเถร มรดกธรรม มรดกโลก การแสดงศิลปินที่มีชื่อเสียง และการแสดงชุด ผ้าห่อคัมภีร์ธรรม จังหวัดแพร่ขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมสัมผัสเสน่ห์อัตลักษณ์วัฒนธรรมล้านนา ชม ชิม ช็อป และเรียนรู้มรดกธรรมอันทรงคุณค่า ในงานประเพณี ตากธัมม์ ตานข้าวใหม่ หิงไฟพระเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดสูงเม่น จังหวัดแพร่
มีศักยภาพของจังหวัดนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณสักเข้าไปดำเนินการในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ โดยเริ่มการเพื่อจะจัดประเพณี ไหว้สาพระธาตุช่อแฮนะครับ แห่ตุงหลวงนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเท่าที่ผมอยู่มาหนึ่งปีเต็มนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวัดที่
แถลงข่าว ตลอดจนสื่อมวลชน เจริญพร
ท่านสำหรับวันนี้ค่ะ นะคะสำหรับงาน
นี้นะครับ ในส่วนของที่วัดสูงเม่นแห่งนี้นะครับ เราก็ได้มีการจัดสรรงบ
ท่านผอทททแตะมือกับหลวงปู่ ซึ่งอาจารย์ของอาจารย์ครูบาศรีวิชัยเนี่ยท่าน ท่านมาเรียนจบ ที่วัดสูงเม่นนะ
สามารถที่จะดึง องค์ความรู้นะคะที่เป็นสื่อแอนิเมชันเรื่องราวนะคะอยู่สองตอนนะก็งานในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามมกราคมนะคะ สิบแปดนาฬิกานะคะก็จะเป็น ขบวน ขบวนเนี่ยจะพิธีเปิดนะคะแล้วก็จะมีงานแสงสีเสียงนะคะซึ่งชื่อภายใต้
ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการแถลงข่าวการจัดงานนะคะ วันนี้เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ก็ ขบวนสีครับของที่ไร้สาระช่างแปรของเขานะครับ แล้วก็ขบวนถัดไปเป็นขบวนอุ่น แล้วก็เป็นขบวนอุ่นครับจากบ้านโนนสาม แล้วก็มีขบวนอุ่นครับจาก
แม่เจ้าเส้นนี่จ้ะ
นะครับขบวนฟองเราจะเห็นว่านะพระผู้หลักผู้ใหญ่เสงี่ยมความเรียบร้อยความสวยงาม ในมือของภิกษุสามเณรวิทย์คุณทิพวรรณเมธาชัยวุฒิคุณ ของเทศบาลตำบลสุเมนนะทุกท่านนะ อา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ
ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ